ครับสวัสดีครับสมชายมาดี เอ็ม ซี ศูนย์โค้ดนะครับอ่ะวันนี้ เรามีมันแก้วนะครับมันแก้วถุงใหญ่เลยนะ <coughs> ก็มี แม่ เอฟ ซี นะครับ บริจาคให้ครับช้าง นะครับได้มาสองถุงนะครับเดี๋ยวถุงนี้นะครับจะ เอาไปฝากน้องพร้อมทรัพย์นะครับหรือน้องโกกินะครับ ใหญ่มากครับ มันแก้วนะใหญ่มากนะครับอ่ะเดี๋ยวไปฝากน้องโกกิกันครับ ไปเลย นะครับตอนนี้ถึงบ้านน้องโกกิแล้วนะครับบ้านน้องพร้อมทรัพย์แล้วนะครับ เพราะควานแม่ควานเขาไม่อยู่นะ ไม่น่าจะอยู่นะครับไม่เห็นเลยเห็นใครอยู่บ้านเลย ไม่ได้อยู่บ้านนะอ่ะลงไว้ตรงนี้แหละ ลงไว้เนี่ย <coughs> ทางแตงโมเนี่ยแตงโมแตงกวานี่แหละ เดี๋ยวโยนให้สัก ลูกหนึ่งเนาะ โยนให้เยอะไม่ได้ครับ เดี๋ยว ให้ควานเขา ทำความสะอาดเอาก็แล้วกัน เป็นล้างก่อนอันนี้ให้กินนิดนึง ลูกไหนดีอะลูกใหญ่มาก ลูกนี้ก็ใหญ่ฮะ เอาลูกเล็กดีกว่าเนาะ กินเยอะไม่ได้ครับยังไม่ได้ล้างเลย ยังไม่ล้างยังไม่ล้าง ยังไม่ล้าง เอาไว้ล้างก่อนนะฮะ ลูกใหญ่มากเลยนะครับนี่ ผู้ใจดีนะครับบริจาคให้นะครับ เอฟ ซี จากช้างเสริงนะฮะเสริงสางนะ จากโคราชนะครับบริจาคให้ นะก็แบ่งกันครับให้น้อง ช้างอีกเชือกหนึ่งครับมาได้สองถุงครับ นู่นนะน้องโกกิ น้องพร้อมทรัพย์นะครับ ควานไม่อยู่ ต้องผ่าไหมเนี่ย ต้องผ่าด้วยฮะเดี๋ยวผมผ่าขออนุญาตผ่าก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวผ่าก่อนสักครู่หนึ่ง ผ่าได้ล้างด้วยเนาะอ่ะสักครู่หนึ่งครับ เอาละครับตอนนี้เราทำการผ่าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปให้น้องโกกิกันครับ <coughs> พ่อควานแม่ควานไม่อยู่ด้วย โยนให้กันแล้วกัน อ่ะ อาจจะมาแล้วมั้งเสียงรถมอเตอร์ไซค์ โอ้พ่อควานของบัวลอยแม่บัวลอย พ่อควานใหญ่บัวลอยมานะ กินอะไรยี่ กินอะไร ไก่โป้ง อ๋อ โอ้ยังมาไม่ถึง เอาทั้งไก่ทั้งช้างกินด้วยกันเนาะ นาจีกลงตุลูบอมันเอา อืม อืมน้องน้ำเพชรครับ อาโกลุง ครับผม บัวลอยกับ ที่เออน้อง พังบัวลอยพ่อควานบอกว่าไปถ่ายบัวลอยหน่อย อยู่ที่โรงพัก <laughs> อ่าเดี๋ยวมีเวลาไป ถ่ายคลิปแม่ยายบัวลอยให้ดูกันนะครับอืม คุณน้ำเพชรนะครับกับแม่พลอยทางนู้นนะฮะ
ไม่ได้อยากจะอะไร
นี่
ช่วยติดตามให้
<laughs> อ่า
ไปถึงพันยังไม่ถึงอันนั้นเลยนี่
ยอดยอดยอด
คนสองคน
ยอดผู้ติดตามยังไม่ถึงพันเลย <laughs> ของเราก็เหมือนกันครับ <laughs> ช่องเราก็ยังไม่เหมือนยังไม่ถึงนั่นเลย <laughs> ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆแต่สำหรับ
เขายังไม่ได้ชอบติดตามนะ
เอฟ ซี ทางช่องของเรายังไม่ได้ติดตามช่อง อ่าคุณยายบัวลอย Family ก็ติดตามได้นะครับผมเนี่ยเนี่ยคุณยายบัวลอย
ฝากคุณยายหน่อยครับคุณยายขาสั้นคุณยายวังทะลุ
อ่า คุณยายวังทะลุ
คุณยาย
<laughs> วันนี้ที่วังทะลุครับผมวันนี้ที่วังทะลุก็มี
อ่า
มีแตงโมแจกเนาะ
แตงโมแจกเขาแจกช้างตกงาน
ครับ
ครับได้คนละห้าลูก
ครับผมอ่ะก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับช่อง
คุณยายบัวลอยแฟมิลี่ด้วย
อ่าคุณยายบัวลอย Family นะครับผมอ่าพิมพ์
ช้างชราอายุห้าสิบกว่าปีแล้ว
ครับเราเคยไปถ่ายคลิปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่โดนฟ้าผ่านั่นแหละเนาะสำหรับ
ครับช้างพาผายวังทะลุ
ครับแต่ก็ตอนนี้ท่านท่านคุณท่านยาย
ครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วนะครับ
ครับแข็งแรงครับ
ใช้ เดินเหินตามปกติได้นะครับ
ครับไปมาวังทะลุวันละ
อ่าตอน
ไปกลับก็หกกิโลไปก็สามเดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปแล้วครับ
ครับพักอยู่บ้านกันเนาะเพราะว่า
ครับ ครับพักก่อนอายุ
ยายก็อายุเยอะแล้วนะครับ
ครับ
ก็มี เอฟ ซี ให้กำลังใจเยอะนะช่อง อ่ายายบัวลอยเนี่ย
ครับ
นะครับผมอ่ะก็ยังไงก็ฝาก อ่าท่านที่ติดตามทางช่องของเราด้วยนะครับ
ครับ
เป็นกำลังใจให้กับคุณยายบัวลอย Family ได้นะครับพิมพ์ไปเลยคุณยายบัวลอย Family นะครับผมครับขอบคุณครับ
จ้า
อ่ะนี่ฮะอ่าต่อเลยครับทางนี้
ยายไม่อยู่วังกันหรอ
เหลือ <coughs> สามสี่ชิ้นขอแล้วอ่ะ โกกิขอแล้ว
จอดผมนานดีกว่า
อ่านี่ฮะพอควานไม่อยู่ก็ต้องมีใส่ปลอกด้วยนะครับ อ่าท่านที่ชมคลิปของเรานะครับก็เห็นว่าช้าง ใส่ปลอกทำไมทำไมต้องใส่ปลอกขาทั้งสองข้างด้วย <coughs> ต้องใส่นะครับผม พอควานไม่ควานไม่อยู่หรือว่าควานไม่อยู่ นะครับคนที่ดูแลไม่อยู่ก็ต้อง save นะครับก็ต้อง อ่าผูกไว้ล่ามไว้อย่าง อย่าง อย่างปลอดภัยนะครับกลัวน้องเขาหลุดไปนะครับหลุดไปเนี่ย หรือว่า ไปกินข้าวของ อ่าเพื่อนบ้านเขานะครับเดี๋ยวจะจับไม่ได้อีกนะครับ อันตรายเนาะนี่ก็ ให้น้องเขา <coughs> เดินแบบ สบายๆนะครับกินไปด้วยเดินเล่นไปด้วยไล่ไก่ไปด้วยเอ้า ให้กินเยอะไม่ได้นะฮะกินแค่นี้ก็พอพอ หวานคอหวานปาก เอาดีสวยดีครับก่อน สวย ดีครับ อืมบอกให้บัดดีก็ อย่าร้องอ่ามามามา อ่า อ่า อ่าหิว <laughs> ขอ สงสัยว่าได้ยินเสียง เสียงรถควานหรือเปล่า ได้ยินเสียงรถควานหรือเปล่าร้องรอเลย หรืออย่างไร นี่นะฮะ เดี๋ยวก็หลังจากนี้ควานมาถึงก็จะพาน้องโกกิเดินเล่นแล้ว อาบน้ำแล้ว ขออีกละ นี่ถ้ามี อะไรได้โยนให้เลยนะเนี่ยโยนใส่นะเนี่ยขอกินนะ ฮะ นี่ฮะ วันนี้มีโอกาสมาหาน้องพร้อมทรัพย์หรือน้องโกกิ นี่ นะครับมาดู นี่ได้ยินเสียงแน่นอนได้ยินเสียงเจ้าของเจ้าของแน่นอนได้ยินเสียง เสียงรถเจ้าของแน่นอน ถ้าฮือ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 อย่างเงี้ย เอา ใช่ไหมใช่ไหมมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น มีลุ้น และแล้วก็ มาแล้วแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ มาพร้อมกับแตงโม ผลใหญ่ๆ นี่ครับ
แตงโมครับแตงโม
แตงโมมาแล้วโอ้โห
มาจากวังทะลุนะครับ
แตงโมมาจากวังทะลุนะครับ
ครับผม
จุดปฏิบัติงาน นะครับ
พุทธ
ก็ แบ่งกับ คุณยายบัวลอย
แบ่งกับคุณยายบัวลอย
จะแบ่งคุณยาย สามเชือกสีดอด้วยสีดอ
อ๋อสีดอสีดอสีดอน้ำเพชรด้วยครับ
พี่พลอยครับ
จะ
พี่โดน้องเพชรพี่พลอย
สีดอน้องเพชรพี่พลอยพี่พลอยทางนู้นนะครับ
ครับพี่พลอยนู้นอยู่ตรงนู้น
อยู่ตรงนี้ใกล้นี้มีสามเชือกนะครับผมนะครับมีน้องพร้อมทรัพย์โกกินะครับแล้วก็น้อง เอ่อ อ้าวพี่พลอยน่าจะไปอาบน้ำแล้ว
วันนี้ช่วงนี้ก็อยู่สามเชือกนะครับ
วันนี้อยู่สามเชือกอีกเชือกไปอาบน้ำแล้วเนาะ
อ่าเดี๋ยวก็อาบน้ำแล้วเดี๋ยวเขากิน
พี่พลอยอาบน้ำครับ นี่ อันนี้ฮะเอา เอาควานกินด้วยพ่อควานกินด้วยแหละนี่ฮะใส่ถุง
คนละกี่ลูกวะฮะคนคนละกี่ลูกนี่ห้าลูกห้าหกลูกนี่
หกลูกเจ็ดลูกเอาไปเป็นไรเนาะ
นี่ฮะ อ่าวันนี้มี มันแก้วครับเอามันแก้วมาฝาก
อันนี้ก็มันแก้วครับ
จ้าจ้า มันแก้วจ้ะ
มันแก้วมาจากไหนเอ่ยครับ
มันแก้วมาจากไกลมากครับจากโคราชครับผม
โอ้ขอบคุณอย่างมากอย่างสูงเลยนะครับที่แวะเวียนมาให้
ทางเสริง ล้างให้กินแล้วผ่าให้กินแล้วเมื่อกี้
เอาให้กินแล้วบ่
ผ่าให้กินแล้วหนึ่งลูก
อ๋อเดี๋ยวจะล้าง
ล้างแล้วล้างด้วย
ล้าง ล้างอีก
ล้าง
เดี๋ยวให้ไปขึ้น
ล้างอยู่เมื่อกี้หนึ่งลูก
กินแล้วพอแล้ว
คนละกี่
เยอะไป
เป็นกี่ออนไป
นี่ครับอ่ะโยนหญ้าให้แล้วพ่อควานแม่ควานมาแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่อาบน้ำแล้ว
เดี๋ยวฟัง
เออ นี่ก็ หนึ่งตัว
มาแตงโม
เดี๋ยวได้บัวลอย
นี่ก็ อันนี้ก็
ครับผม
เดี๋ยวไปรออยู่หลังบ้านของยายปี
เดี๋ยววันหลังก็ได้อันนี้อันนี้ memory มันไม่ค่อยเท่าไหร่เดี๋ยวมันจะเต็ม
อันนี้ก็แบ่งให้เนาะ
ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะถ่าย
เพชรลอง
อ่า อิริยาบถของคุณยายบัวลอย นะครับให้แม่แม่ เอฟ ซี ให้ท่านที่ติดตามช่องของเราได้ชมถึงความน่ารักของคุณยาย นะฮะคุณยายจะน่ารักขนาดไหน นะครับเดี๋ยว รอคลิปหน้านะวันนี้พี่ควานไปไปถ่ายเลยไปถ่ายเลยว่า memory มัน ไม่ใช่ memory คือผมถ่ายเก็บไว้ในตัวเครื่องครับ แล้วเครื่องมันจะเต็มง่ายนะฮะ นะครับ อ่ะนะครับก็ ฝากติดตามและให้กำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับช่องสมชายมาดี เอ็ม ซี ศูนย์โค้ดนะครับหนูกินอย่างอร่อยอร่อยนะครับนี่ถ้ามีหญ้าแบบนี้เดี๋ยวจะโยนใส่นะเวลาหิวเวลาเขาหิวนี่ก็จะโยน โยนมาหาโยนใส่โยนทักว่าโยนให้ผมหน่อย หิวแล้วหิวแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าเห็นพ่อควานมาก็ อารมณ์ดีเลย โอเคครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่ง อ่าเป็นกำลังใจให้กับช่องสมชายมาดี เอ็ม ซี ศูนย์โค้ดด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้านะครับ เราจะพาทุกท่านไป พบกับคุณยายบัวลอย นะครับ
บัวลอย
<laughs> คุณยายจะน่ารักขนาดไหนนะครับเดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ
โปรดช่วยติดตามช่องโปรดช่วยติดตามแม่แม่
นะ
เอฟ ซี ครับโปรดช่วยติดตามช่องของน้องพร้อมทรัพย์ด้วยนะครับ
ครับนี่ก็เป็น พ่อควานนะครับ
ครับผมนี่เพิ่งจะเอาแตงโมมาครับมาจากวังทะลุ
แล้วก็ ครับ ครับช่อง
เจ้าช้างตกงานนะครับที่เขาแจกให้
อ๋อช้างตกงานที่แจกให้นะครับผม
เพิ่งจะมาครับเพิ่งจะมาถึงครับผม
พร้อมซับ Channel นะครับก็ฝาก
ฝากฝากติดตามด้วยนะครับแม่แม่ครับ
ติดตามช่องด้วยนะครับผม นะฮะแล้วก็ช่องนี้นะครับก็จะเปิด ไลฟ์สด ไลฟ์สดได้แล้วเพราะว่าเขา
ประมาณช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายครับ
มีผู้ติดตามเยอะแล้ว ครับช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่าย
ครับช่วงบ่ายสองโมงนะครับ
ช่วงบ่ายประมาณบ่ายสองโมงครับก็จะเปิด
เดี๋ยวก็
ของที่เหลือเมื่อวานเมื่อวานขายไม่ได้เลยขายได้ยี่สิบตะกร้าค่ะ
ไลฟ์สด นะครับไลฟ์สดขาย อาหาร
วันนี้เราก็จะมาไลฟ์ของเมื่อวาน
ช้าง สร้างบ้าน
ครับสร้างบ้านพี่พลอยน้องเพชรครับ
และเป็นค่าใช้จ่าย ครับ
ค่าใช้จ่ายซื้อหญ้า
ต่างๆเนาะใช้ชีวิตประจำวันนะครับซื้อหญ้าซื้ออาหารนะครับ
จ้า ซื้ออ้อย
แล้วก็ตอนนี้ พี่พลอยน้อง
น้องเพชร
ลำเพชรนะครับพี่พลอยน้องเพชร เสาบ้านของ พลอยกับน้ำเพชรตอนนี้ล้มแล้วนะครับ
ล้มครับ
<laughs> เพราะยังไม่มีค่าใช้จ่ายในการ
ยังยัง ยังไม่มีค่าใช้จ่าย
ซื้ออุปกรณ์ครับ ก็ไลฟ์กันไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะครับ เก็บเล็กผสมน้อยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง งบประมาณที่จะสร้างได้นะครับ
บางทีก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง
เนาะนะครับก็การ ที่เราทำแบบนี้คือการไลฟ์สดขายก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ เป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาของการค้าขายนะครับนะก็
มีกับข้าว
ฝากด้วยกันแล้วกันนะครับ ช่วย ติดตามแล้วก็ช่วยชมด้วยนะครับ ในช่วงเวลาประมาณบ่าย
ครับช่วงบ่ายสองโมงนะครับ
บ่ายสองโมงนะครับ บ่ายสองโมงเป็นต้นไปนะครับ พร้อมซับ Channel นะครับเนื้อน้องโกกิ ครับ
ครับ
โอเคนะฮะ น้องโกกิน้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่
เดี๋ยวช่วงประมาณ
นะครับ
อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เจ้าหน้าที่โฆษกก็จะมาถึงครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่ เจ้าหน้าที่โฆษกก็จะมาถึง <laughs> นะฮะแล้วพบกันใหม่ครับ ลาไปด้วยกับความน่ารักของน้องน้ำเพชรอ่าน้อง เอ่อพร้อมทรัพย์นะครับผม เดินไปเดินมาวนไปเดินวนไปอ้าวแค่นี้แหละบ๊ายบาย <laughs> บ้านก็เกือบจะพังแล้ว แต่ยังไม่ได้ หางบประมาณในการสร้างบ้านให้นะครับ น้องพออยู่อยู่นะครับ